ขึ้นบ้านใหม่เสร็จ
โอ้ ย
อันซอยเอเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแน่
เอาเมื่อคืนก็เก็บไปแล้วได้น้อยหนึ่ง
ไปเก็บจึงได้ขวดเต็มอยู่จะไปขายเก็บขวดเก็บหยังเด้
เอาบ่
ล้างถ้วยล้างจานมือกองเต็ม
แล้วคนอื่นไปใส่บ่นี่เขาไปเฮ็ดงานบ่แล้วบ่นี่
เขาไปกันเบิดแล้วมามามาไปซอยเอื่อยเพิ่นแล้ว
ป้าคนละขวดน้ำบักหลายหนึ่งสิไปแล้วบ่นี่
ไปแล้วเนาะ
โอ้เอ้ยเก็บผู้เดียวบ่ได้บ่
เอาถุงดำไปนำ
ถุงดำอยู่ไสล่ะโอ้ตรงตรงพ่อคุ้งนำ
นี่ เออ
เกิดเป็น น้องกลางนี่โอ้ยถึงจะเอื่อยใส่
บ่ใส่จังได้มีอยู่ซ้ำนี่เนาะ ไป
เอื้อยถุงซ้ำนี่พ่อบ่นี่
แม่น
เรื่องใหญ่กว่านี่
ซ้ำนี่แหละเก็บขยะหน้าเฮือนรอบบ้านดิ
บ่ บ่เอื้อยเก็บแล้วหนูสิถือถุงเลยเจอ
เออ
ไหนไปทางไหน
เบิ่งนี่ก็สะอาดแล้ว
โอ้เข้าไปกันเบิดตัวนี่เนาะเห็นวงเห็นงานนี่ไปกันเบิดล่ะ
อุ้ย มันยังบ่
เอื้อยจะต้องไปเก็บทั้งขุนแม่ทั้งพูนพูนอุ้ยเอื้อยอิหยังนั่น
นั่นแหละมันมีลายพังว่ะ
เอ้า ผู้ใดอิหยังไล่ทหารอิหยังแนวนี่มาตั้งอิหยังอยู่นี่
เฮ้ยผู้ใดวะ เดี๋ยวต้องไปเบิ่งสายไอ้เพิ่น
เฮ้ย ตอนเราว่ามันมีระเบิดอยู่อยู่บ่น่ะจะเบิ่งดีๆเลย
เออเขาเบิ่งดิ
เบิ่งดีๆได้มีระเบิดบ่
ผู้ใดมานอนเหมือนจะนอนเนาะ
เอ้า มีหอดเกิบป่ะนี่ เกิบผู้ใดนี่
เกิบกับบ่คุณเด้อล่ะ
เกิบกับบ่โคนป่ะนี่
เออ
เอาคือมีไล่ไล่ทางไล่ทหารเอาสั่นไม่ทหารบ่นี่ทหารหนีซึกมาหรือเปล่า
ว่าอยู่
ใช่ล่ะเปิดจังไดล่ะนี่
เอาแดดป้านนี่คือบ้านตื่นอยู่
ก๊อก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 เอ้า ไอ้ผู้ใดอยู่ในนี่บ่น้อ
โอ้ยนอนกินบ้านกินเมืองเถอะเนาะนี่เนาะ
เอา เปิดได้บ่นี่เอื้อยเอาเบิ้งล่ะ
เฮ้ย เบิ่งก่อนซิบทางใด
ให้จะเปิดเด้อ
เดี๋ยว
ขอยะหามันมีระเบิดแม่
มันไผอยู่ในนี่เออผู้ใดมากางเต็นท์นอนอยู่นี่
นี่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  ไหนบ่
ไปเบิ่ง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 มันตายหรือบ่ข้างในนี่สู
มันเป็นเดสบอเด้งแล้วบ่
โอ้ยโย
อีหยังนี่ผู้ใดนี่
โอ้ยเอา ไผล่ะนี่เอ้า
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ปาด
ตื่น
เธอก็มานอนนี้
ฮะ
เธอก็ได้มากางเต็นท์นอนอยู่นี่
เอา มานอนอย่างนี้ แปดโมงเช้าเลยได้นี่
เอาเฮือนฉันหลังบักใหญ่คือบักขอกระจกเขาไปนอนข้างใน
เอา
มากางเต็นท์นี่ยังอยู่นี่
โอ้ยแปดโมงเช้าเลยได้นี่
กี่โมงแล้วนี่ โอ้เก่าแล้วตัวนี้
เอาเก้าว่ะโอ้ขอยนาฬิกาข่อยตายตัวนี้
เออ อุ้ย
เป็นหยัง
ปาด เธอมานอนอย่างอยู่นี่
ฮะ
คือได้กางเต็นท์
เอาก็ตอนแรกว่าจะเรียกไงไม่กล้าเรียก
เอาคือบ่เอิญนะเฮือนก็มีประตูอยู่ได้ล่ะ
เอา ประตูหลายบานนะตากับหลายบานคือบอกคอเปิงเปิงเปิง
เออ
โอ้ตีหนึ่งแล้วเนาะใครจะกลับลูก
โอ
อุ้ย้
ย ตีหนึ่งก็คอได้
เอ้า
เอาเธอคือนอนคนเดียว
อาย
แล้วนอนกับเมียเดี๋ยวเมื่อคืน
เอาแล้วเมียเธอไปใส่
เอา
จักแล้ว
เมียนอนไหน
ก็นอนนี่แหละเมื่อคืน
อ้าว
อันนี้ที่นอนนอน
เอา
เมียหายตัวไปไหนเนี่ย
เอ้า
โดนเสื่องวะนี่
อุ้ย
เป็นไงวะ
เอา ปาด
เก็บที่นอนก่อน
อุ้ยไม่หอที่นอนมาคุณ
เอาที่นอน
โอ้
ก็เมื่อ
อหย่าง
ปาด
คืน
นี่
ก็เอาที่นอนออกจากรถนั่นแหละก็ปลุก
รอ
โอ้
ปลุก
อันนี้กระสอบมาจากไหน
เอาคือบ่เอิญบ่เข้าใจว่าเป็นหยังคือบ่เอิญมานอนอยู่เนาะ
เอา
ป
อืม
ก็เรียกเห็นปิดไฟหมดน้องใครจะกล้าเรียก
าด
เอา
อ๋อเราฉันเป็นอีหยังกันเธอเธอจังบ่เอิญฉันเป็นหมู่เธอดิ
เมาด้วยเมื่อคืน
เมาโอ้เมื่อคืนเมามันบอก
เป็นเพื่อนกันทำไมไม่
ใช่เต็มคาราเบลเลย
ไม่ปลุก
โอ
ทั้ง้เบียร์ทั้งอะไรหลายๆอย่างเลย
อ๋อ ที่บอกว่ามิกเซอร์ว่าซะเถอะ
อ๋อ
มิกเซอร์นั่นแหละ
เอ
ปาดอันนี้อะไรทำไมมันเยอะจังเนี่ย
อมีกระเลเซอร์เลย
ก็ผ้าห่มนี่แหละ
ปาดมาห้องพกมาขนาดนี้เลย
ใช่
มามาจะเอาเอาไปใส่ขึ้นรถไป
โอ้ คอยนึกว่าจะสิง่ายขึ้นได้นี่
จะเอาไปใส่ขึ้นรถ
เอาแล้วเมียหายไปไหนวะ
ปาด
บ่หูบ่มันไปอาบน้ำบ่
เมียไปใส่
บ่มันไปอาบน้ำไปแต่งตัวหรือเปล่า
ว่าเป็นร้อยออกปองขาดแถวขางนี่หรอวะ
สงสัยไปอาบน้ำเหรอวะ
เออ
โอ้ไปตามหาเมียไป
ไป
ไปอาบน้ำหรือเปล่า
ให้รถเธอจอดอยู่ไส
เอ้า
เอ้า
รถเจ้าอยู่ไหนนี่
รถเมื่อคืนก็จอดตรงนี้เอง
จอดตรงไหน
เอา
อ๋อตรงนี้
ไม่เห็นเลยล่ะ
เออ
อ้าว
เอ้า เฮ้ย
รถหาย
เอารถเธอใส่เอียว
รถก็จอดตรงนี้
ค่อย
รถเธอไปใส่ล่ะ
รถไปใส่
ผู้เดียวรถไป
กุญแจรถเอา
กุญแจรถเอาสิพ่อกำนันเราบ่ได้เอารถจะไปสั่งขายดอก
เอาอันนี้
บ่เป็นพ่อกำนันแน่นอน
เสื้อผ้าใครวะเนี่ย เอา
แมน
เอา
อุ้ยสบายไหมเหรอสู
เสื้อผ้าใครล่ะของเจ้าตัวนี้
เอารถ รถแห่หรือเปล่า
เอานี่ของพี่ตัวนี้
ของเจ้าคือวางอยู่นี่
อ้าวเขาก็นึกว่าของรถแห่เว้ย
ปาดบักหลายอยู่ได้นี่
มันเป็นของรถแห่ติ
มันเป็นของถิ่มเว้ย
เอานี่ เสื้อผงเสื้อผ้าเราเลยดิ
เอาเขาถิ่มของไว้บ่
เอา แล้วก็มาอยู่นี่
เฮ้ย
เอา
เอาแล้วเมียเธอไปใส่คือเอาของว่างไปสิ
เจ้า ถึงเมียถิ่มบ่
ทำอะไรวะ
เมียทิมจะแท้
เมียถิ่มแท้ๆนี่ คุณน่ะ
เอาทำไมเขาไปเขาไม่บอกกันเลยวะ
อ้าวจะไปหูน้ำเธอเธอเมื่อคืนเธอกินเหล้าเมาเธอผิดใจกันบ่เนาะเธอต้องผิดใจกันในจังสันเธอบ่ไปนอนจะสั่นผู้เดียว
อ้าว ไปทำท่าหยัง
เออ
ของในกองเต็มเลยเนี่ย คันคอยสันนิษฐานว่านี่เจ้าถึงเมียถิ่มไว้นี่
อืม
แมน
นี่เข้าไรเจ้านี้อะไรนี่
เบิ้งนี่ไล่ออกจากเฮือนได้นี่เบิ้งล่ะ
เบิ่งเนี่ยนี่
เต็มเลย
โอ
โอ้ย
นี่หมดเลยนี่ของ
้ย ปาดเยอะ
หมดเลยนะนี่ มันเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรหมดเลยอยู่ที่อยู่ในรถอ่ะ
โอ้
นี่เหรอ
ใช่
เฮือนหลังหนึ่งเลยดินี่หลังนี้เบิ้งล่ะ เหมือนเหมือนเหมือน
เอาทำไงดีวะ
อย่าเศร้าไปเลย
รถก็ไม่มีทีนี้
รถก็ไม่มี
อ้าว
เอาละสิไปใส่ดี
มีมีหมองอยู่บ่ล่ะ
มึงมีหมองอยู่
มีบ่หมองอยู่
บอแล้วรถก็เอาไปแล้วเนาะ
โอ้ รถก็เอาไปเหลือแต่
รอ
ก็มีเหลือแค่เต็นท์นี่แล้ว
ของเหลือแค่เต็นท์ให้เพิ่นนอนวันนี้
บนนี้มันก็นอนบ่ได้มันน่าเกลียดโพดเฮือนเฮากำลังใหญ่ดอกโอ้ยเว้าแล้วก็ได
เราแล้ว
้เนาะ
ก็เมื่อคืนก็ว่าจะไปปลุกนั่นแหละก็ไม่
ก็ได้
ก็บ่ปลุกเนาะ
กล้าเห็น แต่เห็นเห็นเห็นไฟทีวีเปิดอยู่แต่ไม่รู้ว่า
สิให้มันกลาง
อืม
ใครดูก็ไม่กล้าไปเคาะ
อ๋อ
ไม่กล้าไปขอขอค่ะ
ก็เลยนอนอยู่ด้วยกันที่นี่สอง
อื
อ่า
คน
ม
ข้าวของก็เหลือแค่นี้เนาะรถก็ไม่ไม่มีเหลือนี้
แล้วก็ตื่นเช้ามาเอาทำไมเขาไปไหนเขาไม่บอกกันล่ะ
อ๋อ
เขาถีบเจ้าแล้ว
เขาถิ่มเลยได้แบบเนี้ย
ทำอะไร
มามา
อุ้ย
ผิดวะ
กลาง
เว้ายากอยู่ไว้เรื่องคู่ชีวิตชีวิตคู่เนาะอ๋อบ่มีอ๋อบ่มีผัวเฮาเว้าบ่ถือ
แมน เว้ายาก
เนาะเฮาบ่ฮู้ว่าเธอดีกันหรือคือจังใดกันเว้ย
แมน ของซ้ำ
เธอต้อง
ของซ้ำนี่พ่ออยู่บ่นี่มีของซ้ำนี่เนี่ย
มันก็อยู่ได้อยู
มันก็อยู่ได้อยู่แต่เต็นท์เนาะ
่ อืม
แต่ว่ามันก็น่าเกลียดโพดมานอนกลางเต็นท์เงื่อน
ใช่
แมนอยู่
เงื่อนเขาเดี๋ยวให้นอนนี่ก็นอนบ่คือเพราะว่าเป็นโล่งโลด
ก็ไม่รู้
อ่า
โล่งจอดรถแห
ไม่เมื่อคืนรถแห่มันจอดอยู่ตรงนั้นด้วยไงก็เลยไปกลางตรงนู้น
่ อ๋อ
ก็เลยไปกลาง
เออ
ใช่รถก็จอดเต็มไงเมื่อคืนเนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อ
เขาเลยจอดไว้นี่แล้วก็รถหายเมียก็หาย
ใช่ถ้านอนตรงนั้นก็กลัวพ่อแกเดินมาแล้วก็เหยียบ
แต่เมียฉลาดได้เมียเอารถไป
อืม แมน
ใช่เมียรถไป
แม่เมียฉลาดเมียทิ้งไว้นี่ไหมทิ้งเจ้าไว้นี่
แมน เมียสลาดเนี่ย
ทำไงวะ
เมียฉลาดแฮะ
หรือสินอนนี่สิได้กวดให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งลองโทร
ทำความสะอาดให้
ลองโทรบ่
ลองโทรดูดิ
เออ
ลองโทรเบิ้ง
เออเบิ่งปิดเครื่องบ่
เอ้าฝากไม่ได้โทรกลับอีก
เอา
อืม
ปาด
ทำไงวะ
ทำใจ
เอาเริ่มต้นใหม่ซะว่าเป็นหยังถูกทองในคอมีอยู่
เริ่มต้นใหม่
เขาเออเขาเอารถไปแมันบ่
เริ่มก็พายแล้ววันนี้
เขาเอารถไป
เออเราจะเริ่มกับใครล่ะ
จะเริ่มกับใครเริ่มต้นใหม่เริ่มก็เจ้า
เออ
อ๋อบ่เด้อจะไปเริ่มแม่ก็
ปะดอน
หมู่กันจะสมาเริ่มยังไง
เริ่มต้นใหม่มันก็ยากดิเราก็อยากอยู่กับเขานานๆก่อนตัวโน้
ก็ฮู้อยู่ว่าอย่าก็เริ่มต้นก็คือตั้งหลักฉันบ่ได้ว่าไปเอาเมียใหม่โอ้ยว่าบ่ฟังเลยแม่
น่ะ อ้าวว่ะ โอ
อ๋อตั้งหลัก
หมายถึงว่าตั้งหลัก
ตั้ง้เสาก่อนไหม
ตั้งเสาบ่
ก่อน นี่ไปเบิ่งเฮือนฉันเบิ่ง
อ๋อนี่ใช่ไหม
ที่เออที่เฮือนที่เฮือนฉันเบิดเด้เนี่ย
แมน เดี๋ยวเดี๋ยวให้ตั้งหลักก่อนเห็นไหมมีหลากหลายหลักเลยนะ
อืม แล้วมาเบิ่งที่เฮือนฉันไงอยู่เด้เนี่ย
ตั้งหลักก่อน
เนี่ยถ้าสิอยู่หลังนี่บ่
มีโอ่งให้ด้วยเด้เลือกเอาเลย
น่ะ
โอ่งไหน
มีโอ่ง
มี
ใช้งาน
ให้ด้วย
แต่เสาเธอเอาบ่
ได้
แปดสิบแปดเสา
เออ
แปดสิบแปดเสา
เนี่ย
เอากี่เสา
ถ้าสิอยู่มุมใดแก่ใดแมนเบิดที่เฮือนสันนี่
อ๋อนี่คือที่ใหม่ใช่ไหม
แมน
ที่ใหม่
มันก็ต้องรอสร้างนั่นแหละให้มันเสร็จ
อ๋อก็มันขึ้นเสาเลยเด้ล่ะ
ไม่มันมีเต็นท์อยู่พี่ก็เต็นท์ไปกลางนอนได้
อ่า
เอาเต็นท์ไปกลางตรงนู้นเลย
เออนี่โอ่งก็มีให้ใส่
แมน
เออ
อ่า
เออ
แถมถุงอีกอันหนึ่ง
แมนถุงขยะก็มีให้เก็บ
เอาไปเอาไปใส่ของไง
เออ ไม้กวาดก็มีให้ทำความสะอาดจะเอายังไงจังใดอีก
อ่า
เออว่ะ
เออ
เออ
มันก็ได้นะ
มันก็ได้มันไม่เปลืองงบ
เออ เนี่ยสิเอามุมใดเจ๊ใดเลือกเอาเลย
ใกล้ยัง
เนาะ
มัน
อันเนี้ยเบิงเนี่ยเบิงแล้วพิจารณาแล้วสิพาไปปรึกษาพ่อกำนันวะนี่
เออเบิ่งที่ละเบิ่งเบิ่ง
อืม
สิพาไปปรึกษาอีพอ
สิอยู่บ่
พ่อให้ผมอยู่ไหมเนี่ย
อยู่
เนี่ยที่ตรงเนี้ยอยู่ได้ไหม
อ่า
อยู่ได้
เก็บค่าเช่าไหม เก็บค่าเช่าไหม
เก็บค่าเช่าอยู่
เอาเก็บข้าวเสาวันนี้
เฮ็ดจังได้เนี่ยนี่
เดือนละเท่าไหร่ล่ะ
เดือนละเดือนเดือนละขวด
เดือนละขวด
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 ป้าดมีให้เราวันนี้สักขวดนี่
ขวดใหญ่หรือขวดน้อยพอ
เอา เอาขวดเล็ก
โอ้
เอาขวดเล็กเดือนละขวดเล็ก
เดือนละขวดเล็กไม่เท่าไหร่
อ้าว
แมน
พิจารณาเบิ่ง
พิจารณาเบิง
แนมแนมเบิ่งพุ่น ที่ไงที่ว่าสินอนบ่ได้ก็นอน
นี่ใส่อีพอผ้าไปเบิงบ่สิไปจูงแล้วมา
เออ เออ
ใช่
เอาบ่
น่าจะได้อยู่
ได้บ่
น่าจะได้อยู่
อืม
เออ
ห้องน้ำก็มีอยู่อยู่ข้างหลัง
แม่นแม่นของเราก็มีก็มี
อืม
อ่า ไม่กวดก็เอาให้พร้อมทำความสะอาดตัวเองบัดนี้
เอาใช้ใช้ลองลองทำความสะอาดบ้างล่ะ
เออ
มันเขาทาหมดแล้วนี่ ปาด
เออได้ทดลองทดลอง
โอ้ยมันก็เป็นตะอยู่บ้านนี่แหละเนาะ
ทดลองทดลอง คันแนวนี้ก็มามาเป็นอันนี้จ้ะเป็นพ่อบ้านจ้ะสัน
โม เป็นพ่อบ้านอยู่นี่
แม่นเงื่อนสันขาดคนพนักงานเพชรสวนต้นไม้อยู่นะเธอนี่มาต้นน้ำต้นไม้ก็
เออ
อัน
คันได้
ไม่มี
นี้คือทำงานอยู่นี่เลย
ไม่กลัวแล้วบ่
แม่น
แม่น
เออมันก็ได้อยู่นะไม่เป็นไรเดี๋ยวเวลาถ้าว่างก็จะไปรถแห่ด้วยก็ได้
อื
โอ้เขาท่าเขาท่า
มดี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 
เออ
ก่อนจะไปรถแฮงไปซ้อมล้างจานก่อน
เออ
ใช่ไหม
แม่น
ใช่เพราะว่าเมียก็ไปแล้วอะไรก็ไปแล้ว
เนาะ
เออ
มันก็ต้องอยู่นี่ก่อนตัวเนาะ
แม่น
แม่น
ตั้งรักตั้งรัก
ตั้งรักก่อน
ตั้งเสาพร้อมหุ่นตั้งเสาให้พร้อม
เซ็งเลย ทำอะไรผิดวะ ไปไปไปทำนี่แหละ
ไปไป
ไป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 
ไปไปทำความสะอาดให้ฉันต่อ
ว่าวแล้วก็ไป
ว้าวแล้วก็ไปไสล่ะ
ไปซอยฉันเก็บขวดเด้อเก็บแก้วเด้อ